สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องนะครับโค้กซีโร่นะครับผมหรือว่าเป๊ปซี่แม็กเนี่ยกินแล้วกินได้ไหมนะครับผมสำหรับคนลดน้ำหนักสำหรับคนลดความอ้วนกินได้ไหมนะครับกินแล้วมันจะอ้วนไหมนะครับมันมีน้ำตาลไหมนะครับผมว่าทุกคนคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าตัวเป๊ปซี่แม็กกับโค้กซีโร่เนี่ย มัน0แคลอรี่เนาะมันไม่มีน้ำตาลถูกไหม แล้ว คุณอาจจะเคยได้ยินนะครับแบบเหมือนมีคนเขาพูดกันว่ามากินเป๊ปซี่แม็กกับโค้กซีโร่เนี่ยมันจะทำให้อ้วนไหม ทำให้อ้วนบางคนแบบเอ้ยกินเป๊ปซี่แม็กแล้วโค้กซีโร่ทำให้อ้วนยิ่งกว่าเดิมนะครับผมคือณจุดนี้ผมคิดว่านะครับผมเขาอาจจะเรียกว่าถ้าเกิดคุณอยากเลิกติดหวานนะครับผมคุณไม่ควรกินของพวกนี้นะครับ ก็คือพวกทั้งสองอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยอยากหวานถ้าคุณกินของหวานถ้าคุณปกติคุณเป็นคนกินของหวานอยู่แล้วแล้วคุณอยากที่จะเลิกติดหวานนะครับผมคุณไม่ควรจะกินของที่มันมีรสชาติหวานนะครับถึงแม้มันจะไม่มีน้ำตาลถึงแม้มันจะ0แคลอรี่ก็ตามนะครับมันก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพมากนะครับผมแต่ว่าเรียกว่าเป็นทางเลือกดีกว่าทางเลือกที่จะให้คุณเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้โดยที่ไม่ทรมานมากเกินไปนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีอย่างน้อยมันมีความรู้สึกหวานนะครับจากที่มันหวานมันหวานจากหญ้าหวานสตีเวียนะครับผมเป็นสารให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับผมแทนน้ำตาลนะมันไม่มีแคลอรี่นะครับผมมันไม่ทำลายสุขภาพเพราะมันเป็นธรรมชาตินะครับแต่ว่าที่ตัวที่ทำลายสุขภาพเนี่ยมันจะเป็นตัวของแก๊สกับสีที่อยู่ในนั้นนะครับคือเรื่องของน้ำอัดลมเนาะแล้วก็มีสีที่มันเป็นสีดำแบบนั้นได้นะครับผมก็จะอาจจะมีผลต่อสุขภาพนะครับเรื่องของกระเพาะอาหารอะไรพวกนี้การย่อยยากนะครับผมทำให้ท้องอืดอะไรพวกนี้นะครับผมเลอบ่อยอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้ไม่ได้ดีต่อสุขภาพมากละกัน แต่ว่าใช้เป็นทางเลือกได้สำหรับคนที่อยากที่จะกินของหวานสักนิดนึงจริงๆนะครับผมแล้วไม่อยากกินพวกของที่มันใส่น้ำตาล นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งของคนที่อยากที่จะมีสุขภาพดีแต่ว่าเป็นครั้งคราวได้นะครับไม่ใช่เป็นประจำสม่ำเสมอโอเคไหมคือกินเป็นครั้งคราวเนาะก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นละกันนะครับไม่ต้องฟิกกับอะไรที่มันเอ้ยกินอาหารหวานไม่ได้เลยแล้วรู้สึกโอ๊ยกลัวอ้วนหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับคือเราก็มาเลือกใช้ตัวนี้ได้เป็น zero calorie นะครับรู้สึกว่าเอ้ยวันนั้นเนี่ยฉัน take แคลอรี่เข้าไปเยอะแล้วฉันกินแคลอรี่เข้าไปเยอะแล้วแต่ว่าฉันอยากกินของหวานอะอยากกินอะไรหวานๆอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นทางเลือกได้ทางเลือกหนึ่งเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับแล้วเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย